ถ้าเป็นปิดตาพ่อแก้วองค์ละ20 ล้านก็แท้เลย ไปเจอแบบนี้เป็นปิดตาปู่ไข่องค์ละล้านกว่าก็แท้เลย ไปเจอแบบนี้เป็นปิดตาปู่จีนองค์ละ2 ล้าน3 ล้านก็แท้เลยแต่องค์นี้เป็นที่น่าเสียดาย เขาขึ้นพิมพ์ใหม่ หมายความว่าพระเนี่ยอาจจะถูกใช้ปกติพระอันนี้เป็นพิมพ์ปู่จีนนะเป็นปิดตาปู่จีน เนื้อ แท้ยังคงอยู่เหมือนเดิม
โอเค
ขอปู่สุขใครขอ
โอเคขึ้นเด้ง
ขอปู่สุขสี่เหลี่ยม
อืม
อันนี้ไม่ต้องขอเลยเอา38,000เอา38,000 บาท
มาแล้ว สุดจริง
นี่ฮะ38,000 บาท หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าบรรจุกลุ่วัดห้วยเสือ
อืม
พระที่บรรจุกุเนี่ย เป็นอะไรที่ชัดเจนว่าหลวงพ่อสร้างแน่เสกแน่
ใช่
นี่ ประมูล
ประมูลครับ
ผมเหลือองค์เดียวแล้วนะวันก่อนผมให้องค์ที่มีหูแล้วก็หลังจานไปเห็นไหม
ใช่ใช่ ต้องตึงนะ
ข้างบ้านเนี่ยเหลือสี่เหลี่ยมปู่สุขห้วยเสือในองค์เดียวแล้ว นะครับ พอเที่ยงเนี่ยถ้าผมประมูลไปตอนนี้ตายแน่นอนโชว์ก่อน เหรียญพ่อเที่ยงเนื้อเงิน สุดสวิงลิงกิ้ง เอาแน่นอน ไปอะไรที่แบบโอ้โหพอเที่ยงเนื้อเงินนี้เหรียญในฝันผมอยู่เมืองกาญผมเล่นพระเมืองกาญมาก่อนอยู่แล้วนะ พอเที่ยงเนื้อเงินเนี่ย
มาเคยเห็นอยู่ที่เนี่ยเนื้อเงินอ่ะ
เคยเห็นที่นี่แหละ
ใช่ <laughs> ปกติเห็นเหรียญไอ้เนื้อทองแดงก็
ทองแดง
ก็ไม่ค่อยเยอะ
อ่ะปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าสวยสวย สวยเลย อันนี้ประวัติชัดเจนนะ เจดีย์5 ยอดวัดห้วยเสือ อ่ะ นาทีเดียว ราคาแรกมาเวลาก็เดินให้เข้าไป ราคาแรกมาจะเล่นทำไมเนี่ยไม่ค่อยหมดแล้วด้วยนะทั้งบ้านระหว่างองค์มีหูที่จานกับองค์เนี้ยต้องแบ่งองค์นี้ก่อนแล้วเก็บองค์นั้นไว้ แต่ประเด็นคือ เพิ่งมาเปิดเจอองค์นี้
อืม เพิ่งมาลื้อเจอเลย
เพิ่งมาลื้อเจอวันนี้เพราะลื้อพระ ทำคอสอน ต้องดมยาดมแน่ๆดูอาการแล้ว โอ้โห5 วิสุดท้าย20,000 ฟาช็อกแน่นอน ใครได้ปู่สุของค์นี้ไป คุณโชคดีสุดๆอ่ะ
ปิดแล้วนะครับ
โอ้พี่สุทิน 39,900 ไม่ทันนะ
ปิดที่พี่โชค29,000 บาท
โอ้โหโชคดี โชคดีอะไรขนาดนี้ โอ้พี่สุทิน 39,900 ไม่ทัน อันนี้มีเนื้อดินด้วย นี่ฮะ ที่สวยเพราะอยู่ในกลุ่เจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือเนี่ยชัดเจน ผมมีพระเครื่องอยู่ถาดหนึ่ง ถาดนี้ซื้อมา30,000เอา 35,000ถาดเนี่ย ถ้าใครเอานะ งากำจัด เป็นท่อนเลย นี่แกะสิงนะกี่องค์เนี่ย งากำจัดนี่คืองาที่มีทนสิทธิ์ต่อตัวเองนะ
เยอะพี่ ใช่
นี่ใหญ่ใหญ่เป็นฝ่ามือ
ใหญ่ใหญ่
อ่ะโอเคผมใส่ไข่ปลาก่อน ลืมไปเลยว่ามีท้าวเวสอยู่ด้วย
พี่สิริปิด35,000ครับ
อันนี้เป็นตะกรุด วัดสาลีโข
อืม
ยาวแบบนี้คือตะกรุดมหาระงับ
ใช่
วัดสาลีโขเขาจะมีเอกสารกำกับด้วย คาถากำกับ ตะกรุดมหาระงับวัดสาลีโข พี่สิริ จะได้อะไรอีกผมคำนวณให้เลยนะครับนะ พอขอม อันนี้1,000 กว่าบาทงาชิ้นแบบนี้ถ้าในสนามพระเครื่องต้องมีเป็นหมื่น
ใช่
เพราะใหญ่เท่าฝ่ามือนี่คืองากำจัดงาทั้งดุนนะแกะเป็นสิงก็ได้ประมาณ30ตัว
เนี่ยนะพี่
เอาก็ดูงาท่อนขนาดนี้
โอ้โห
อันนี้งากำจัด คือจริงๆท้าวเวสองค์เดียวก็เกินแล้ว ท้าวเวสวัดสุทัศน์ดู น้ำทอง
ได้ สวย อืม
น้ำทองของเอกลักษณ์ท้าวเวสวัดสุทัศน์เขาแบบนี้อยู่แล้วครับ
อืม
คือสวยๆก็ต้องมี200,000 อันนี้ไม่ได้ใช้นะแต่แค่หล่อมาไม่สวย
ใช่ อืม อืม
ถามผมว่าหล่อมาต้องมีเนื้อเกินนะเขาจึงมีการเกลา
ใช่
แต่ก็ยังเห็นน้ำทองเดิมอยู่ แบบนี้สบายใจ องค์นี้องค์เดียว ก็คุ้มแล้วเอาต่อมาเป็นอะไร กลุ่วัดเหนือสนิมแดง
อืม อืม
กุวัดเหนือสนิมแดง พ่อเชยวัดโชรุ่นแรก เลี่ยมเปิดหลัง
อืม
พ่อเชยวัดโชรุ่นแรกเปิดหลัง ปู่สิมถ้ำผาป่องลูก เล็กใหญ่ เหรียญยกช่อฟ้าอุโบสถปี07อันนี้ไม่รู้ที่แต่เก่าดิ คนพื้นที่ก็ต้องรู้อ่ะเอาเฉพาะตรงเนี้ยก็30,000ละ
ใช่
ปิดเท่าไหร่ 35,000ยังไม่จบเพราะต้องย้อนกลับมาฝั่งนี้อีก
35,000
พ่อกวย1 2 3สีวลีพ่อกวย3องค์เนื้อดำ2องค์ให้แบบขี้เหร่ขี้เหร่เหลือ6,000ท้าวเวสองค์เดียวก็หาซื้อไม่ได้แล้วครับ อะไรอีกเหรียญพ่องารุ่นแรกมีจาน
อืม
เหรียญพ่องารุ่นแรกมีจาน คือต้องบอกครับว่าเซียนพระเนี่ยลงทุน30,000น่ะเขาต้องมาขาย40,000
ใช่
นะเหมือนผมเป็นมือปืนประจำตัวพี่หาซื้อพระให้พี่อ่ะ ปิดตาพ่อหว่างกำแพงแสนเหรียญสร้างชาติ ปู่นาค เหรียญกรมหลวงหลังปู่สุข
อืม
กด9ให้ผม5ตัว นี่ฮะนี่คือตะกรุดเห็นไหมถ้าเป็นตะกรุดมหาระงับต้องยาว7 คูณ 6เป็นอย่างน้อย เพื่อพื้นที่ในการ จานอักขระ
ใช่
อันนี้พร้อมคาถากำกับ
อืม
ใช้แบบนี้สบายใจของวัดสาลีโขครับ ตะกรุดมหาระงับมีไว้ คือต้องบอกว่าพระผู้ใหญ่สมัยก่อนน่ะมีตะกรุดมหาระงับมาแทนติดย่ามทุกองค์
อืม
มาระงับนี่คือระงับการโดนปลด
อืม
ระงับการโดนประหารชีวิต ระงับภัยพิบัติที่จะมาถึงตัวเองระงับไฟไหม้บ้าน ตะกรุดยาวๆทำไมจึงแพงเห็นไหม ตะกรุดมหาระงับต้องยาวเท่านั้น
อืม
ที่ยาวเนี่ยเพื่อพื้นที่ในการลงอักขระยันต์ให้ครบบท
อืม
ฉะนั้นตะกรุดเล็กจะบอกเป็นมหาระงับเป็นไปไม่ได้พื้นที่ไม่พอเขียนยัน
ใช่
ต้องตัดแผ่นเนี่ย7 นิ้วคูณ6 นิ้วเป็นอย่างต่ำตัวผมเองยังใช้ตะกรุดมหาระงับเลย ในตอนปีที่ผมอะเจอมรสุมชีวิตผมไม่มีตะกรุดมหาระงับพ่อแทนใช้นะผมเอารูปตะกรุดมหาระงับพ่อแทนของอาจารย์เอกเนี่ยถ่ายแล้วตั้งเป็นหน้าโปรไฟล์โทรศัพท์ จนผมมาได้ตะกรุดมหาระงับไม่รู้ที่เหมือนกันเนี่ยผมใช้อยู่ในกระเป๋าเนี่ยตะกรุดมหาระงับ ใครสำเร็จวิชาทำตะกรุดมหาระงับได้นั่นคือสุดยอด กรมหลวงอันนี้คือ เห็นไหม ถ้าพระไม่แท้ใครจะแขวนจนสึกอ่ะ
ใช่
อันนี้คือบล็อกที่เล่นง่ายสุดก็คือหน้าหนึ่งเป็นหน้าหลวงปู่สุขที่เป็นหน้าเดียวกับวัดปราสาทบุญญาวาส ราคาครับไม่ครับคือไปแล้วครับไม่มีราคาแล้วชุดนี้เขาเหมาไปแล้วครับพี่น็อต พี่สิริเหมาไปแล้วอะ ตรงนี้ในมือนี้ เอา18,000 18,000 บาทมีอะไรบ้างไปดูกัน นะฮะ18,000 บาท มีใครปิดไหมอ่ะ แนะนำอย่างแรกก่อนเลย ผมบอกนะ
พี่อัครเดช
พี่อัครเดชภาพนะ เนี่ยไม่ใช่ถูกนะ
ครับ
บางคนน่ะผมพูดเสมอนะเขาบอกโอ้โหเป็นของวัดธรรมกายมีคดีความ ผมบอกเลยครับว่าวัตถุมงคลน่ะ ตอนเสกมาศักดิ์สิทธิ์ยังไง พิธีกรรมเขาศักดิ์สิทธิ์พระก็ยังศักดิ์สิทธิ์ เหมือนอะไรรู้ไหมครับเหมือนเพลงอ่ะ ที่ศิลปินที่ร้องว่าอย่างไพเราะวันหนึ่งเขาร้องเพลงไม่ได้เพลงที่เขาร้องไว้ยังคงไพเราะไหม อารมณ์เดียวกัน นะฮะ วัตถุมงคลวัดธรรมกายเนี่ย
อืม
ผมบอกเลยนะครับผมพูดผมไม่ใช่ว่าผมมีแล้วผมถึงพูดนะ
อืม
วัตถุมงคลวัดธรรมกายใช้แล้วยังเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองได้จริง นะฮะอันนี้เป็นคดไม้สักแล้วก็เลี่ยมทองจากวัด ยังไงก็แล้วแต่วัตถุมงคลยังใช้ได้
มีคนซื้อหาดีอ่ะ
นะฮะเพราะพิธีกรรมที่เขาทำ
ใช่
ณตอนนั้นคือดี
อืม
ทำบุญเป็นแสนนะจึงได้
ใช่โอ้โหต้องบอก
อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ยังไงก็ได้ค่าทอง
ครับ
อ่ะต่อไป พ่อแช่มเนื้อเงิน พ่อแช่มวัดดอนยายหอมเนื้อเงิน
อืม
ย้ำนะเนื้อเงิน นะพระพ่อเงินพ่อแช่มอะไรที่เป็นเนื้อพิเศษต่ำๆมี 5,000อ่ะตีคู่เนี้ย 10,000
10,000
อ่ะนะครับพ่อแดงแน่นอน 2,000
อืม
พ่อแดงหลังสิง
อืม
เห็นไหมอ่ะเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะเอา 12,000พ่อกวย
12,000 อืม
พ่อเต๋ต้องมี 6,000นะนางกวักพ่อเต๋เนี่ย
ได้เลย
อันนี้พ่อเต๋สามง่ามนะครับ
โอ้
นางกวักพ่อเต๋เนื้อดำต้องมี 6,000 อัพนะครับ
ใช่
นี่นางกวักพ่อเต๋ใคร ที่ทำอาชีพค้าขายไปหานางกวักพ่อเต๋ใช้อันนี้พ่อกวย
ดี
อันนี้สิงห์พ่อหอม ถุงเนี้ยตีแบบต่ำๆเลยเอาเนี่ย 8,000
อืม
เกินยัง
20,000 เนาะ
ไม่จบเหรียญพ่อแดง ทุ่งคอก
โอ้
พ่อแดงทุ่งคอก ผมบอกว่าพ่อแดงทุ่งคอกรุ่นแรกอะสวยๆเป็นแสนนะ
ใช่ น่าไป
ใครได้กด9ผม5ตัวและสุดท้าย เหรียญหน้าวัวพ่อเงินนายหอมปี16เป็นพระยอดนิยมทั้งหมด ผมคัดสรรพระมาให้แฟนเพจผมต้องเป็นพระยอดนิยมเท่านั้น ไม่ให้เพื่อนๆเสียเงินเสียทองไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ ปิดตารุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะ ตอนนี้20,000 กว่าบาทไปหมดแล้วมั้งครับ
สุด
ก็นี่คือเสกพร้อมปิดตาจัมโบ้ปู่โต๊ะองค์ละล้านน่ะ
ใช่
ได้ไหมนะพิมพ์กับพิมพ์เดียวกันเนื้อกับเนื้อเดียวกัน
ใช่
เสกก็นั่งเสกด้วยกัน ด้วยข้อมูลที่ชัดเจนปิดตาหลวงพ่ออุตตมะ จัมโบ้พ่ออุตตมะรุ่นแรกก็เลย แพง
ใช่
เนี่ยแล้วนี่หลวงพ่ออุตตมะทั้งชุดนี่ตะกรุดทองคำ ปิดตาอันนี้เหรียญเนื้อเงิน
อืม
จัมโบ้พ่ออุตตมะพร้อมกล่อง ไม่แขวนก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ถ้าบอกปิดตาปู่โต๊ะแขวนแล้วดีอะ
ใช่
จัมโบ้ปู่โต๊ะเสกอยู่ด้วยกัน
อืม
ปู่โต๊ะหลวงพ่ออุตตมะมีภาพนั่งเสกวัตถุมงคลของทั้งของท่านและของปู่โต๊ะด้วยกัน
ใช่ ทำมาจากที่มือ
นาทีเดียว ไม่ต้องพูดเยอะ ปิดตาปู่โต๊ะองค์ละล้านกับปิดตาหลวงพ่ออุตตมะ พุทธคุณเท่ากัน
คือเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดทุกอย่าง
ใช่หมด
แล้วโดยพลังจิตหลวงพ่ออุตตมะกับพลังจิตปู่โต๊ะเนี่ย ไม่อยากจะพูดว่าใครเหนือกว่าใคร
ใช่
เอาว่าถ้าท่านไม่ให้เกียรติกันท่านไม่เสกพร้อมกันนะ
ใช่
นี่ฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้ปิดตาหลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรกเนี่ย
อืม
ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่
ไม่มีราคากลางเพราะมีแต่คนซื้อไม่มีคนขายอะครับ
ปิดตา
นี่ฮะอันนี้คือกล่องเนี่ยกำมะหยี่สมัยก่อนเห็นไหม
ใช่
ปี20เนี่ย
เหมือนปูโตก็มีกล่องเหมือน
ปู่โต๊ะก็กล่องแบบนี้
ใช่
ก็เขาเสกอยู่ด้วยกันเลย
ใช่
เนี่ยฮะ
เหมือนกันเด็
ก็คือปิดตาจัมโบ้ปู่โต๊ะองค์ละล้านกับปิดตาอุตตมะอยู่ในพิธีเดียวกัน
ใช่
หมดเวลาครับ คลาสสิกกับพร้อมกล่องนะครับ
อืม มองเมนูแบบคลาสสิก
คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคากลางอยู่ไหนเพราะไม่มีคนขายไม่มีคนซื้อ
ใช่
ปิดตาหลวงพ่ออุตตมะนะใครมีมานะลงนะแป๊บเดียว
หาย
หาย
ไม่เคยทานเลย
เพราะปู่โต๊ะองค์ละล้านกับเนี่ยเนื้อเดียวกันพิมพ์เดียวกันคนแกะพิมพ์คนเดียวกันทุกอย่างอันเดียวกันหมดครับ
พี่อัครเดชภาพน้ำปิดไปในราคา20,000 บาท
20,000 บาท นี่ครับปิดตาจัมโบ้นะนี่เขาเรียกจัมโบ้หนึ่งเหมือนกันหลวงพ่ออุตตมะ
ใช่เนี่ยจัมโบ้หนึ่ง
โอ้พี่มานะไม่ทันนะ
ผักรวม
นี่ผมนี่ยังมี ผงคุกลัก จับจ้าไปอีก ผมจะบอกให้นะวันนี้ผมซื้อปิดตามาองค์หนึ่ง เพื่อนๆรู้ไหมครับ ถ้าคุณเจอปิดตาเนื้ออย่างนี้นะ เป็นองค์ละ10 ล้านก็แท้เลย
ใช่
พรุ่งนี้ใครอยากจะดูเนื้อคุกลัก ที่บอกว่าถ้าไปเจอเนื้อแบบเนี้ย ถ้าเป็นปิดตาเพราะแก้วองค์ละ20 ล้านก็แท้เลย ไปเจอแบบนี้เป็นปิดตาปู่ไข่องค์ละล้านกว่าก็แท้เลย ไปเจอแบบนี้เป็นปิดตาปู่จีนองค์ละ2 ล้าน3 ล้านก็แท้เลย เนี่ย แต่องค์เนี้ยเป็นที่น่าเสียดาย เขาขึ้นพิมพ์ใหม่ หมายความว่าพระเนี่ยอาจจะถูกใช้ปกติพระอันนี้เป็นพิมพ์ปู่จีนนะ เป็นปิดตาปู่จีน เนื้อ แท้ยังคงอยู่เหมือนเดิม ใครอยากส่องปิดตาองค์นี้พรุ่งนี้มาได้ส่อง นะแต่คือสมัยก่อนเขาขึ้นไว้ใช้อ่ะ ก็เหมือนสมเด็จแก่
ใช่
คือเป็นปิดตาปู่จีนที่ใช้จนไม่เหลืออะไรแล้ว
อืม
นะครับที่ใช้จนไม่เหลืออะไรแล้ว เนี่ยเขาก็เอามาขึ้นพิมพ์ใหม่ เพราะถ้าเป็นพิมพ์เดิมๆองค์นี้ก็ต้องมีเท่าไหร่อ่ะล้านกว่า
ใช่ครับ
นะ ผมบอกใครที่อยากหาปิดตา ไปดู ว่าปิดตาเพราะแก้วคุกลักแท้ๆปิดตาปู่จีนปิดตาสะพานสูงปิดตาปู่ยิ้มแท้ๆเป็นยังไงเนี่ย องค์นี้แหละครับ ท้ายตลาดเนื้อคุกลักเนี่ยผมเอาว่าหายากกว่าเนื้อเทาเป็น100 เท่า ไม่ให้เสียเวลาเนี่ยฮะนี่คือหลังยันท้ายตลาดอยู่แล้วครับหลังยัน3นี่ เนี่ยฮะแล้วเนื้อคุกลักเห็นป่ะพิมพ์ท้ายตลาดนี่ก็คือเอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่
เขาเรียกว่ามีเงินเหมือนกันก็มีพระเหมือนกันไม่ได้ เขาบอกเก็บยังไงให้คนจดจำซื้อให้รู้แซ่
ใช่
คำว่ารู้แซ่คือให้จำว่าใครเป็นเจ้าของพระองค์นี้ เนื้อคุกลักแบบนี้เป็นปู่สุกก็แท้เลย เห็นไหมฮะนี่ท้ายตลาดเนื้อดำครับ โอ้โหราคาแรกมาเวลาเดิน เอาว่าท้ายตลาดธรรมดาพิมพ์พุทธกวักแหมเป็นพิมพ์เดียวกับนะครับที่รายการแฟนพันธุ์แท้เข้าไปเปิดภาพใช่ไหม
อืม
ว่านี่พระอะไรเปิดแผ่นมาพุทธฝักมาเนี่ยแหละครับพระพุทธกวักท้ายตลาดเนี่ย
หลวงพ่ออะไรกัน
ถ้าเกิดว่าเนื้อธรรมดาเนื้อเทาก็ต้องมี 30,000อันนี้เนื้อดำหายากกว่าเนื้อเทา100
ใช่
เท่า นะการสร้างพระจะมีขาวมีดำคู่กัน หน้าพระวันนี้เป็นหน้าพระ เขาเรียกว่ายอดนิยม
เออใช่
เป็นหน้าพระหลัก ฮะ ท้ายตลาดองค์นี้20,000 กว่าบาทไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเนื้อเทายังซื้อไม่ได้เลยซื้อองค์นี้นี่ต้องบอกเลยครับว่าเนี่ย ซื้อองค์นี้นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ เนี่ยยันท้ายตลาดนี่ยันนี้เลยครับ ยันท้ายตลาดนี่ยันนี้เลยครับไปเปิด Google ดูยันหลังพระท้ายตลาดเนี่ยยันนี้เลยอันนี้เนื้อดำ
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ศักดิ์ณรงค์21,700 บาท
ผมบอกเลยนะพระองค์นี้เนี่ยนะ ทำไมทำมาเนี่ยพี่แสงนรงค์เนี่ยจะเป็นคนที่เราต้องจำด้วย
ใช่
โอ้โหพระที่พี่แกเก็บไปแต่ละอย่างฮะ นี่ฮะสามารถเนี่ย search Google นะครับแล้วก็ดูว่าพิมพ์เนี่ยพิมพ์พุทธกวักเนี่ยแล้วก็ไปดูยันหลังเนี่ยอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับ โอ้โห นี่ฮะ พรุ่งนี้คนที่มาเรียนจะต้องได้ดูปู่จีน โอเค วันนี้ก็จากลากันด้วยอะไรดีจากลากันด้วยดูพระปู่สุขก่อนนอนแล้วกัน ปู่สุขพิมพ์นี้มีเนื้อเมฆสิทธิ์ พิมพ์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ เนี่ยมีเนื้อเมฆสิทธิ์และยันปู่สุขอ่ะเนี่ยนะครับเพื่อนๆยันอุขึ้นอุลง
ใช่
เป็นยันปู่สุขที่อยู่ในพระเมฆพัตรวัดหัวเนินฉะเชิงเทราไง พิมพ์นี้มีเมฆสิทธิ์อันนั้นคือเมื่อมีเมฆสิทธิ์มีใบลานมีคุกลักมันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่
นี่แล้วอุขึ้นอุลงนี่ก็คือเป็นยันปู่สุขที่อยู่ในพระปู่สุขวัดหัวเนินก็ชัดเจนอีกเช่นกัน นี่แหละครับคือเล่นพระยังไงให้สบายใจเล่นพระให้มั่นใจสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ